สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นเล่าให้ฟังนะครับ เรายังอยู่ใน EP โรงงานที่รักนวนคร สวัสดีซ้ำฮะ <laughs> เมื่อผมทำงานไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ใครอยากรู้นะ เรื่องเล่าของผมมันจะเล่าเกี่ยวกับงานที่ผมเคยทำนะครับ งานที่ผมเคยอยู่ในสมัยทำงานอยู่โรงงานอุตสาหกรรมเมื่อ17 ปีที่แล้วนะครับ เคยทำงานอยู่ลากมาประมาณ 6 ปี ก็เห็นมิตรภาพอะไรเยอะแยะ ได้ความรู้มีอาจารย์ผมเยอะแยะมากมาย มีเพื่อนมีมิตรเยอะมากครับ อยู่ในนั้นคือเด็กจบใหม่อะเอาอะไรกับมันนะจนมันพัฒนาเวลามาอยู่นานกว่าอยู่มหาลัยนะมึงมหาลัยก็เรียน4 ปีไอ้เหี้ยนี่ทำงานอยู่6 ปีอะแล้วไม่ย้ายไปไหนเลย อยู่ยาวเลยฮะทำยาวๆ ศึกษารู้หมดเลยอะว่าไอ้หญ้าต้นเนี้ยซื้อมาจากที่ไหนรู้หมดเลยฮะรู้หมดจริงๆเฮ้ยน้ำวันนี้คลอรีนเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยรู้ขนาดนั้นเลย <laughs> อยู่มานานครับอยู่มาสักพักนึงอ่ะผมก็ว่ามันก็ใช้เวลานานพอสมควร สิ่งที่ผมสนุกมากนะครับ EP ก่อนๆผมก็เล่าไปแล้วนะผมชอบอะไรอะไรที่ผมเบื่อมาก สิ่งที่มันสนุกมากก็คือ เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีคนมาเต็มเลยฮะยุคนั้นคนทำงานแน่นมาก ผมได้กลับไปทำงานอยู่แผนก Production Engineering แบบเต็มตัว คือเช้ากูอยู่แต่จิตเวชอย่างเดียวเลย กูไม่ต้องออกไปไหนละอยู่ในนั้นแหละอ้าวรับยาเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปแล้ว <laughs> เล่นชี้นกชี้ไม้อะไรก็วิ่งเล่นอยู่ในนั้นนะฮะในที่พื้นที่แคบๆที่เขาล้อมเอาไว้ให้เราเล่นอยู่ในนั้น ทำแต่คอมอะดูแต่แบบทำไปเรื่อยฮะ พอเราเริ่มคนที่แผนก sheet metal มันเริ่มเยอะฮะเยอะเยอะคนมาประสานงานเยอะช่วงนั้นแบบทำงานสนุกมากฮะมันก็จะมีเด็กใหม่เข้ามาเรื่อยๆตึมตึมตึมรวมถึงมาตรฐาน ISO 14000เขามีเกี่ยวกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมบริษัทเขาก็ได้นะช่วงนั้นผม ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการไปทำแต่ผมอาจจะจำไม่ค่อยได้ละแต่ ISO 9000 เพื่อนๆรู้จัก ISO ไหมครับ ISO มาตรฐานอุตสาหกรรม เล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ ISO คือการทำงานให้ได้มาตรฐานผมยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์เครื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็แล้วกันไม่เอาโทรศัพท์ยากไป นี่ เอาเป็นมีดดีกว่ามีดมันดูง่ายดีนะฮะดูแบบ ไม่โหดดีมีดนะไม่โหดไอสัตว์ <laughs> ตัวเล่มมันนิดเดียว สมมติผมจะทำไอ้มีดเล่มนี้ขึ้นมาแล้วกันนะครับทำแบบได้มีมาตรฐาน มีมาตรฐานหมายถึงอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆง่ายกว่ามีดอีกเคยชงกาแฟกินไหมฮะกาแฟแก้วนึง ชงกาแฟมีแล้วมั่งมีแก้วกาแฟ มีช้อนใช่ไหมฮะมีน้ำตาลมี Coffee-mate มีนมเย็นแล้วก็มีตัวกาแฟครับ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ทีนี้ถ้าผมจะชงกาแฟให้เหมือนกันในทุกๆแก้วมีน้ำร้อนอีกหนึ่ง สมมุติน้ำร้อนนี่อุณหภูมิอยู่ที่สัก 80 องศาเนาะเราจะชงกาแฟกันแล้วครับเราก็จะมี instruction วิธีการทำงานครับนี่คือร้านกาแฟร้านที่1นะฮะ ต้มน้ำอุณหภูมิ 80 องศาใส่ลงไปในแก้วประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนจะเทน้ำเราใส่กาแฟ1ช้อนสมมุตินะฮะน้ำตาล1ก้อน Coffee-mate 1ช้อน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 แล้วก็ใส่นมข้น1ช้อนลงไปเทน้ำร้อนลงไปประมาณ กี่ออนว่าไปชงชงคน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 10ครั้งป้งส่ง คน10คนทำตาม instruction เนี้ยผมว่ากาแฟทั้งหมดรสชาติจะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่เสิร์ฟและกินในเวลาเดียวกันนะเอาตรงนี้นะ รสชาติจะไม่แตกต่างกันครับเอาใครมาชงก็ได้เดินเดินแถวนั้นมีหมาเดินมาตัว มันนี่เอาหมามานี่ถ้าหมามันอ่านออกมันชงได้ก็รสก็คงเหมือนกันไม่ต่างนี่คือการทำงานแบบมีมาตรฐานแต่ผมไม่ได้บอกว่าร้านนี้จะอร่อยกว่าร้านนี้นะ ไอ้ร้านนี้คืออาจจะมีสูตรพิเศษฮะใช้กาแฟใช้น้ำ steam มาเลยแต่ ทำเนี่ยคนทำมี5คน5คนก็ทำ5แบบแสดงว่ากาแฟ5แก้วของร้านเนี้ยรสชาติมันจะไม่นิ่งเลย ผมถ้ามองเรื่องมาตรฐานไม่ได้มองเรื่องอร่อยนะเฮ้ยไอ้กาแฟ5แก้วของไอ้คนชง5คนในร้านนี้มันอาจจะอร่อยทุกแก้วก็ได้นะครับแต่มันไม่มาตรฐาน กาแฟร้านนี้มาตรฐาน โอเคไหมครับนี่คือมาตรฐานกับไม่มาตรฐานไม่ได้บอกว่าอร่อยกับไม่อร่อยนะ นั่นก็คือเวลาเราทำงานให้ได้ชิ้นงานมาเหมือนกันประกอบกี่ครั้งก็เป็นแบบนี้ทำ10ชิ้น100ชิ้นก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับคือโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาได้รับมาตรฐาน ISO เนาะก็คือการผลิตแบบเป็นแบบ เขาเรียกแหละเป็น process ต่อกันนะแล้วแต่ละโรงงานก็จะต้องมีมาตรฐานมาต่อกันสุดท้ายก็จะได้ รับรางวัลมาตรฐานครับคือผลิตสินค้าตามมาตรฐานแล้วก็จะมีการตรวจสอบ ISO 14000 ก็มีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมการปล่อยน้ำเสียออกจากโรงงานมลภาวะความร้อนก็ว่ากันไปฮะมันก็มีไอ้กำแพงมาตรฐานเข้ามาฮะไอ้ฝรั่งแม่งก็เสือกคิดออกมาจังนะคิดคิดคิดไอ้เหี้ยคิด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 ออกมาเพื่อให้พวกกูไปนั่งทำซื้อใบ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 ออกมาแล้วก็ส่งออกไปประเทศมันประเทศมันต้องติดมาตรฐานนี้มาตรฐานนี้ก็ทำให้เรากลับมาพัฒนาถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ มันก็ดีแหละการพัฒนาดีนะ แถวบ้านกูบางทีเขาก็ไม่พัฒนาเลยนะเพราะถือว่าการพัฒนาเป็นสิ่งที่เลวร้าย มี ไปกันต่อฮะ พอทำงานมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องเริ่มไปติดต่อกับแผนก Engineering และแผนกต้นทางนึกภาพออกไหมแต่ก่อนที่เขาให้ไปดูงานก็เพราะให้รู้ว่าแต่ละ process เขาทำงานแบบไหน มันก็จะเป็นแบบนั้นนะ เขาให้มาดูงานกันทีนี้พอแผนก Engineering คือแผนกที่เขารับแบบมา รับเขาเรียกอะไรรับคำสั่งจากลูกค้าแล้วก็ส่งแบบให้แผนกผมรับแบบชุบเอาไปแปลงร่างแยกส่งเข้าไปใน sheet metal ให้เขาไปผลิตชิ้นงานออกมา ในบางครั้งบางคราวในการทำงานเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่สะดวกอีกแล้วอ่ะมันไม่สะดวกเลยไอ้รูตรงเนี้ยแม่งเมื่อไหร่จะซื้อเครื่องมือให้กูสักทีวะมันทำก็ยากขัดก็ยากแล้วก็มีปัญหาเสียตลอดเรามีหน้าที่แจ้งเคลมกลับไปว่าเฮ้ยมึงแก้แบบให้กูหน่อยดิวะทำแบบอย่างเงี้ยมันทำงานยากเหมือนกันครับแผนกอื่นเหมือนกันเขาเอาตู้ไปประกอบสายไฟมันใส่ยากอ่ะมันทำให้เขาเสียเวลาแบบเสียเป็นวันเลยแค่ใส่สายไฟเข้าไปในตู้ที่มันออกแบบให้มันยากเข้าไว้อ่ะเขาก็มียิงแจ้งขึ้นไปครับขอแก้แบบขอแก้แบบคือนอกจากรับงานจากลูกค้ามาแล้วนะครับ เพื่อมาส่งให้ในไลน์ผลิตในไลน์ผลิตก็ต้องผลิตถ้าคนออกแบบที่ดีนะจะไม่ค่อยมีเคลมครับคือเขาสามารถทำให้หน้างานทำงานได้ง่ายครับ หรือการออกแบบแรกๆเด็กที่เข้ามาใหม่นะฮะ รุ่นที่เข้ามาใหม่ที่เข้ามาเต็มเลยที่อยู่ engineering ครับแรกๆเขาก็ทำงานแบบ คือว่าง่ายๆอ่ะมันก็เด็กใหม่อ่ะการทำงานมันก็ผิดพลาดบิดเบี้ยวเป็นเรื่องธรรมดากูก็เป็น <laughs> แต่กูอยู่ปี2ปี3มานี่กูแบบเฮ้ยเดินเข้าไปกูมีกะโหลก3อันแล้วนี่เอ้ยว่าไงวะ เล่นมะเอาไหม <laughs> เป็นอย่างนั้นสีเริ่มเยอะแล้วเริ่มเคมได้เหรออ้าวปากเริ่มหมาแล้วเคมได้ใช่ไหมอ่ะ มาพวกเด็กๆก็จะทำงานผิดพลาดมาก็มาพี่ครับหวัดดีครับผมคือว่าผมนั่งสัน มาว่าไงฮะ ว่าไง ให้พี่ช่วยอะไรไหม มา วิธีการนะครับ ไอการแก้งานอ่ะก็ต้องช่วยเด็กมันอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ต้องส่งให้มันไปถึงปลายทางของเราเฮ้ยไอ้ตู้ control เนี่ยไม่ใช่ตู้ของมึงนะตู้ของกูนะมันคือเงินเดือนนะเว้ย ไอ้เหี้ยถ้าเขาส่งงานช้าทำงานช้าทำไม่เสร็จมีปัญหาเคลมกลับมาเขาไม่ซื้อของบริษัทกูอีกไอ้เหี้ยนี่เงินเดือนพวกกูเลยนะ กูก็ต้องทำให้มันดีหน่อยส่วนไอ้มึงทำผิดกับกูเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันส่งงานให้ลูกค้าก่อน ต้องคิดแบบนี้นะฮะถ้าไม่คิดแบบนี้ ต้องคิดถึงองค์กรภาพรวมนะไม่ใช่มัวแต่เหยียบงานทำให้มันไม่เสร็จไอ้เหี้ยนี่ก็ต้องไล่ออกถ้าคนอย่างนี้ จริง มันเป็นงานของบริษัทเอาให้เสร็จก่อนเอกสารค่อยตามแล้วมึงกับกูค่อยเคลียร์กัน พอทำงานเสร็จวิธีการคืออยู่ engineering ใช่ไหมนั่งอยู่ในแบบนั่งอยู่แต่ห้องเย็นห้องดับจิตใช่ไหมมามึงมาจิตเวชแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูจะพามึงลงไปดูความจริง ลากลงไปเลยฮะ เคสนั้นรู้สึกมากัน3คนฮะเดินมาจากแผนกเดียวกันเลยคือแม่งทำผิดกอดคอกันมาเลยขี่มาข้ามแดนมาเลยวิ่งมาตกตกตก พี่ครับขอแก้งานครับ ส่งไปในไลน์เดี๋ยวมึงลงมาดูนะสิ่งที่พวกมึงทำเนี่ยมึงทำอะไรบ้างพามันลงไปเลยฮะ ถ้าคุณมีหน้าที่ทำงานอยู่ในไลน์หรืออยู่ในตำแหน่งคล้ายๆผมนะฮะแล้วมีเด็กลักษณะแบบนี้เด็กใหม่เข้ามาแล้วมันสร้างปัญหาเข้ามาแล้วก็พี่ครับผมขอโทษครับเอาไก่เอาหมูมาไหว้ไม่ต้องมึงเอาไก่หมูกลับไปลงไปข้างล่างกูแป๊บนึง เปิดประตูเท่านั้นข้างล่างมันร้อนไงนรกไอ้สัตว์ข้างล่างมันคือมนุษย์เว้ยเดี๋ยวกูจะพาไปนรกที่ QC แม่งจะหนักกว่านี้ ลงไปแม่งก็เหงื่อแตกแล้วอยู่ในนรก ลงมาคิดดู พาผู้ป่วยอยู่ห้องดับจิตมาลงมึงลงมานี่ เนี่ยเขาปั๊มงานมึงอยู่เนี่ย นี่ไงเขาต้องเปลี่ยนเครื่องมือเยอะขนาดเนี้ยมึงเข้าใจไหม เนี่ยรูที่มึงเจาะสมมติมี10รูเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนเครื่องมือถึง10อันเลยนะมึงย่อให้มันเหลือสัก5รูได้ไหมลูกน้องกูเขาจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแยะขนาดนี้ เอ้ามันก็เป็นหน้าที่เขาไม่ใช่เหรอ มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ยฮะ <laughs> มึงเข้าใจที่กูพูดไหม นี่แหละครับนี่คืองานของ วิศวกรในการแก้ปัญหา หรือถ้ามึงต้องการดีไซน์อย่างเดียวเลยมึงต้องการน็อตที่มีความแตกต่างกัน12แบบในรุ่นนี้นะ หัวน็อตเนี่ยมันจะทำให้ขายได้ดีขึ้นมึงตอบกูซิถ้ามันใช่กูให้มึงเพิ่มเป็น20หัวเลยแล้วกูไขให้มันเลยเอามาแต่ถ้าคำตอบมันไม่ใช่น็อตมันมีแค่ยึดมึงจะเพิ่มรูอะไรเยอะขนาดนี้ นี่คือทางออกครับนี่คือทางออกอ่ะมึงไล่ดูนะเขาต้องเปลี่ยนเครื่องมือนะตุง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 นี่ไอ้ตรงนี้นะมันพับยากนะเว้ยมึงเอาแบบเนี้ยมึงทำให้มันเหมือนอีแบบรุ่นนี้ได้ไหมมันทำง่ายกว่าดีไซน์มันก็อาจจะไม่โฉบเฉี่ยวแต่มันอยู่ข้างในตู้มึงจะเอาอะไร ฮะมึงต้องการอะไรวะ พาไปเรื่อยฮะไปดูด่าหลอกด่าไปเรื่อย <laughs> เด็กมันทำไงอ่ะก็ต้องเดินตามกูถูกไหมกูก็เดินด่าไปเรื่อย อันนี้อย่างนี้เนี่ยแผนกนี้เขาจะมาเชื่อมมันในไอ้แผ่นใหญ่ๆเนี่ยเฮียมึงว่ามันเป็นไง ตรงเนี้ย เนี่ยมันอย่างเงี้ยรูเจาะตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เขาเคมมาประจำเลยเนี่ยรูมันก็บางไปใส่ตัวนี้เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดเนี่ยมึงเพิ่มตรงนี้ให้มันใหญ่มึงเพิ่มตรงนี้ให้มันหนาอีกนิดนึงได้ไหม พอลากเด็กลงไปไอ้เหี้ยเด็กในงานมันลุมกันเต็มเลยเว้ย คือแม่งจะมาบอกว่าสิ่งที่มันไม่ดีคืออะไรอ่ะ <laughs> พี่ช่วยแก้ตรงนี้ผมหน่อยได้ไหมเฮ้ยแก้ไม่ได้ว่ะ engineering เขา fix มาเป็นแบบเนี้ยมึงก็ทำกันไปหน่อยแล้วกันนานๆเคลมได้นี่เคลมได้กูเคลมฝากไปเลยเพราะผมได้พาคนที่เขาออกแบบมานะครับซึ่งเป็นเด็กใหม่เขาอาจจะไม่ค่อยรู้หรอก ก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยพี่ถ้าทำงานไปสักระยะหนึ่งอ่ะส่งเด็กพวกนี้มาอยู่กับผมสักวันไหมสักครึ่งวันก็ได้มันจะได้รู้ว่าเฮ้ย ไอ้ที่ทำอะไรกันอยู่เนี่ยงานบางอย่างที่มันทำอ่ะมันเยอะมันเปลอะไปเว้ยมันลดได้ไหมหรือเครื่องไม้เครื่องมืออะไรแปลกๆเนี่ยถ้ามึงจะทดลองมึงช่วยทดลองในจำนวนที่จำกัดได้ไหมไม่ใช่ทดลองไม่อั้นอย่างเงี้ยพวกกูก็เจาะกันตายอะดิ สว่านบางรุ่นกูไม่มีอะแต่ก่อนมันยังไม่มีเครื่องเลเซอร์นะเว้ย ถึงตอนนั้นมีเครื่องเลเซอร์คิวแม่งก็แน่นมากอะมันไม่ได้พร้อมให้มึงมาทดลองกับหนูลองยาอะไร <laughs> กับพวกกูหรอกต้องบอกเขาฮะเนี่ยการเชื่อมแบบเนี้ยมันยากนะถ้าจะต่องานตรงเนี้ยถ้าจะทำแบบนี้หรือมาดูเขาต้องเชื่อมแบบนี้นะไอระยะห่างตรงเนี้ยควรจะหนากว่านี้หน่อยไม่งั้นเวลามันอาร์คไปแล้วอ่ะมันจะทะลุ เนี่ยเหล็กมันบางนะเว้ย เนี่ยมือเหล็กบางจะเอาอะไรกับมันเยอะมึงเพิ่มขนาดเหล็กให้หน่อยได้ไหมพวกกูจะได้ทำงานได้ง่ายงานเชื่อมมันจะได้โฟลว์เหล็กมันจะหนาขึ้นมาสักหน่อยเป็นไรไปวะฮะมึงก็ไปลดตรงนั้นออกก็ได้มั้งมึงจะแข่งกันในตู้น้ำหนักเบาที่สุดในโลกไงเอาตู้พลาสติกไหม มันทำได้หลายวิธีมาก นี่คืองานเหล็กก็ต้องมาเจอปัญหาครับก็แน่นอนเด็กที่อยู่แต่ละแผนกอ่ะมันไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นลุงเตือนน้องๆไว้นะถ้ามีโอกาสได้เข้าไปทำงานในโรงงาน ปรับปรุงแก้ไข อย่างต่อเนื่องไม่มีอะไรที่แม่งแบบอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะแบบดีที่สุดหรอกไม่งั้นรถยนต์ในบ้านเรามันไม่เปลี่ยนโมเดลหรอกแม่งก็จะขับอยู่อย่างนั้นแหละ100 ปี1,000 ปี มันเกิดการเปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนปรับปรุง1อัน2อันเติม unit เพิ่มอะไรเข้าไปเปลี่ยนปั๊มมันทำได้หลายวิธีมากนะครับ เนี่ยนี่คือปัญหาของการทำงานของคนในไลน์แล้วก็บางทีการเคลมเราสามารถเคลมมันขึ้นไปข้างบนได้ด้วย พอเคลมขึ้นไปข้างบนปั๊บนายญี่ปุ่นก็จะเรียกมาดูแล้วว่าเฮ้ย ควรจะแก้ไขแบบนะคนออกแบบก็ควรจะดูปัญหานี้นะปัญหาแบบนี้มันเกิดซ้ำๆเลยมันเกิดซ้ำๆกับการที่เราเลือกใช้เหล็กแบบนี้นะเราเปลี่ยนยกเลิกเหล็กตัวนี้ไหมเราเลิกใช้มันไปเลยเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหากับการที่เขาไปทำแผนก welding อะไรประมาณนี้ครับ ทำงานแต่ละแผนกบางทีก็ต้องนั่งคุยกันแต่สุดท้ายต้องเอาตู้ไปส่งลูกค้าก่อนไม่ใช่มาดึงงานกันไว้กักงานแก้อย่างนี้ยังไม่ได้ครับต้องรันผลักออกไปให้ได้ให้เร็วที่สุดเพื่อให้มันได้ถูกเอาไปขายแล้วพอขายก็จะได้เงินกลับมากลายมาเป็นเงินเดือนพวกกูไง <laughs> เงินเดือนของทั้งโรงงานนะฮะ ถ้าช่วงไหนนะครับ งานดีเขาก็จะมีโบนัสให้เราด้วยนะที่บริษัทอ่ะมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้กี่เดือนต่อกี่เดือนนะฮะแต่โทษทีนะครับ ยุคนี้สมัยนี้นะฮะ มีได้ก็บุญหัวแล้วครับตอนนี้มีงานทำก็ดีมากนะครับอะไรที่ไม่ต้องเรียกร้องได้ก็เลื่อนๆไปบ้างก็ได้นะครับ บางทีก็ต้องเห็นใจผู้ประกอบการด้วยเฮ้ยเราก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกันก็ถูกมันก็ใช่แต่บางที เหมือนวันนี้โควิดมาหลายอย่างเปลี่ยนน่ะ เรายังมีงานทำอยู่นี่ก็เรียกว่าดีมากๆแล้วนะครับ ถ้ากลับไปเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่เกิดเจ้าของโรงงานเขาแบบเขาน้อยใจบอกกูพอละกูไม่แบกไม่อุ้มละพอละก็คือไม่จะตกงานกันไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะกลับไปเป็นปัญหากันอีกก็ฝากเอาไว้นะฮะ <laughs> ฝากเอาไว้สวัสดีครับ